ฮาไรเดอร์ตอนภารกิจลับจับกิ๊ก
โอ้โห
โอ้ย
สบายดีนะมึงไอ้เหี้ยอ้วน
ตบผมทำไมเนี่ย
กูเป็นลูกค้ามึงจะทำร้ายลูกค้าเหรอเอาดิ
โอ้ไม่ตบหรอกพี่โธ่สั่งอะไรกินวันนี้
เสือกเหี้ยของลูกค้ามึงจะถามอะไร
ก็แค่ถาม
กูไม่บอก
บอกหน่อยนะ
มึงจะไม่ต้องยุ่งกับมึงไม่ต้องยุ่งกับกูวันนี้
นิดนึง
กูเครียดอยู่
พี่สติดีปะเนี่ยเมื่อกี้ยังคึกคืนอยู่นี่มาเครียดอีกแล้ว
กูเครียดมึงไม่ต้องถามกูด้วยว่ากูสั่งอะไรอ่ะกูเครียด
เครียดเรื่องอะไร
เมียกูมันแปลกๆเว้ย
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนกับว่ามันมีชู้อ่ะ
คิดไปเอง
กูอ่ะ อยากจะจ้างมึงอ่ะมาสืบเมียกูหน่อย
ไปสืบทำไมก็เมียพี่เองไม่พี่จะไม่รู้
กูก็อยากให้มึงช่วยไงว่าสืบเมียกูอ่ะ
ได้ไม่ใช่ปัญหาขับรถเก่งอยู่แล้วตอนนี้เมียพี่อยู่ไหน
อยู่ในบ้าน มึงเริ่มสืบเลย
จะเข้าไปยังไงบนบ้านพี่
มันไม่แน่ไม่นอนหรอกเผื่อมันเอากิ๊กมา
เอาแล้วมึงอยู่หน้าบ้านไม่รู้เหรอใครเข้าบ้านมึงอะ
ไม่รู้ละเดี๋ยวกูแอบก่อน
ไปไหน ไปไหนอะ
มึงมาช่วยกูก่อน
เอาได้เอาตัวขึ้นมานี่แล้วก็แขวนนี่ <laughs> โอเค
ที่รักจ๋าอยู่ไหนอ่ะ เธอ
สวัสดีครับ
เห็นแฟนเราปะ
แฟนคุณเหรอฮะ
อืม
ผมเห็นเขากดโทรศัพท์คุยกับใครไม่รู้แล้วก็เดินออกนอกบ้านไปเลยฮะ
ว่าแต่เธออะ ชื่ออะไรหรอ
ชื่ออาไทยฮะ
อาไทย
ครับผม
อยากโดนอาไทยไถจังเลย
อุ้ย
อายุเท่าไหร่อ่ะ
21ครับ
น่าอีทมากเลยอ่ะ น่ากิน
เสียงโลหะพ่อมึง
เสียงอะไรวะ
แล้วถ้าขอไลน์นี่ก็ให้ปกติ
ลองปะล่ะ
โอ้ยโอ้ยคุณพูดเองนะ
ชอบเที่ยวไหนปกติ
ขึ้นเขาครับ
ไม่ชอบขึ้นเราบ้างเหรอ
คุณอาจจะพูดเหมือนเล่นๆแต่คุณหารู้ไหมว่าตอนนี้ผมคิดไปแล้วนะฮะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเราเล่น
<coughs> แต่คุณมีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
นั่นไม่ใช่แฟนนั่นพี่ชายนี่ทุกวันเนี้ยเชื่อป้ายังภาวนาให้มันตายอยู่เลย
แต่คุณมาคุยผมงี้คุณกำลังนอกใจเขาไปฮะ
ก็บอกว่ามันเป็นแค่พี่ชายรอก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
รอนะ
รออยู่นี่ฮะ พี่
เป็นไงบ้างมึงสืบได้ยัง
เลิกได้เลย
ทำไมอ่ะ
แฟนพี่กำลังจะนอกใจพี่
มึงรู้ได้ไงมึงอย่าเล่นมึงรู้หรือยังว่าชู้มันเป็นใคร
คุยกับผมแบบน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
มึงรู้หรือยัง ว่าชู้มันเป็นใคร
ไม่รู้แต่ที่รู้เขาเจ้าชู้มากเลิกเลยพี่
ถ้ามันมานะมึงสืบพี่อีกนะ
ได้
แล้วมึงถ่ายรูปชู้มันมาให้กูด้วย
ไปแขวนรอเลย
รอนานไหม
ทั้งวันก็รอได้ครับครับผม
แล้วมีแฟนยัง
ก็ผมก็โสดอยู่ฮะก็ไม่ติดแต่คุณแน่ใจเหรอว่าคุณไม่มีแฟน
ไม่มีจ้ะนี่ชวนเข้าบ้านเลยยังได้นะ
จริงเหรอ
จริงอ้วนๆแบบนี้แหละกอดอุ่นหุ่นหมีน่ารัก
คุณบอกได้ว่ากอดอุ่นคุณเคยลองกอดดูยังฮะ
ไปมานี่มา
ได้ฮะไป แฟนพี่กำลังจะมีชู้
เองจับได้แล้วใช่ไหม
จับได้คาหนังคาเขา เคลียร์เลยดูแบบน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
เธอใจหาย
ที่รักฉันขอโทษ
คือเธอก็พูดมาเลยดีกว่าถ้าเธอหมดใจแล้วอ่ะเธอไม่ได้ชอบเราใช่ไหม
ที่รัก
เฮ้ย รอกันสิ
ในที่ของผมอยู่นอก
มึงดูก่อนเธอบอกเลยเธอหมดรักฉันแล้วใช่ไหม
เขารักเธอคนเดียว
เธอออกไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันไม่เอาเธอแล้ว
จะต้องให้พูดอีกกี่รอบฮะว่าฉันมีเธอแค่คนเดียวส่วนไอ้อ้วนเนี่ยฉันไม่เอาหรอก
ฉันได้ยินมาหมดแล้วแหละ
ที่รักที่รักทั้งหล่อรวยหุ่นดี
ออกไป
ได้ครับ
มึงไม่ใช่มึงอะอยู่ต่อเลยเพราะกูรู้แล้วว่ามึงอะคือชู้
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
แล้วมึงเป็นอะไร
ผมทำหน้าที่สืบอยู่
มึงแน่ใจนะเว้ย
แน่ใจไปแขวนเสื้อต่อเดี๋ยวผมจะไปสืบให้ ไปเธอ
เอาไป
ไปในห้อง
ไปที่รัก
มันถอดเสื้อทำไมวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมึงถอดเสื้อใส่เมียกูทำไม
แหมไว้ใจใครไม่ได้จริงๆเลยนะคะแจ็คกับอาไทยเนี่ย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี